คุณรู้หรือเปล่าคะว่าคุณรักตัวเองได้ดีกว่านี้มากๆเลยค่ะ แค่หยุดทรยศตัวเอง จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตอนนี้ทรยศตัวเองอยู่หรือเปล่า ต้องมาเช็ค3เรื่องนี้นะ อันดับแรกเลย หัวคิดของคุณเนี่ยทะเลาะกับใจของคุณหรือเปล่า คุณขยันเอาเหตุและผลน่ะมาต่อสู้กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของคุณหรือเปล่าคะ เช่นว่าคุณบอกว่าคุณหมดความอดทนกับงานนี้ที่คุณทำแล้ว แล้วคุณก็พูดว่าแล้วมีงานทำใหม่หรือยัง แล้วถ้าไม่ทำงานนี้ทำงานไหน ก็ทำงานนี้ไปเถอะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คืออาการค่ะของการทรยศตัวเองอันที่หนึ่งเลยค่ะ คือการเอาเหตุผลเอาหัวของคุณค่ะ มากำจัดความรู้สึกของคุณเองค่ะ ด้วยการบอกว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ควรรู้สึกยังไง คุณกำลังทำร้ายความรู้สึกของตัวเองที่กำลังบอกความจริงทุกสิ่งอันให้กับคุณฟังอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะ การทรยศตัวเอง อันดับแรกและเป็นอันดับที่คนส่วนใหญ่ทำกันค่ะ 2ค่ะ คุณได้พูดแบบที่คุณรู้สึกหรือเปล่าคะ ใจคุณน่ะมีความรู้สึกบอกคุณอยู่ตลอดเวลา แต่คุณน่ะจะได้พูดตามที่คุณรู้สึกหรือเปล่า เช่นคุณไม่ชอบคนคนนี้ คุณไม่รักคนคนนี้แล้วอ่ะ คุณยังกลับบ้านแล้วบอกว่า ผมรักคุณครับ อยู่ทุกวันหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังทำแบบนั้นอยู่นะคะ คนเดียวค่ะที่จะทุกข์ทรมานที่สุดคือตัวคุณเองค่ะ มันไม่มีการทรยศตัวเองอันไหนที่จะทรมานที่สุดเท่ากับการพูดตรงกันข้ามกับที่ใจรู้สึกค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณสะสมนานไปนานไปนานไปนะคะ คุณจะมีชีวิตค่ะแบบคนที่เหมือนตายทั้งเป็นค่ะ 3ค่ะ คือการที่คุณไม่ทำแบบที่คุณรู้สึกค่ะ หลายครั้งค่ะ คุณไม่ทำค่ะ เพราะว่าเหตุผลล้านแปดมันเข้ามาหยุดคุณทางความรู้สึกไม่พอแต่มันหยุดคุณในการกระทำด้วย คุณรู้ว่าคุณชอบที่จะนอนหลับพักผ่อนค่ะ แต่สมองคุณบอกว่าตอนนี้พักไม่ได้ คุณไม่พักค่ะ คุณทรมานตัวเองค่ะ หรือบางทีนะ ความรู้สึกมันก็มาบอกทางร่างกาย เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยเลยว่ามึงไม่ไหวแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมไปนอนนะคุณไม่ทำตามที่ร่างกายคุณบอกค่ะ ว่ามึงไม่ไหวแล้ว แล้วคุณก็ฝืนทำงานต่อไป สุดท้ายคุณก็ได้เป็นป่วยไงคะ ไม่สบายไงคะ เป็นไมเกรนไงคะ สุดท้ายก็ไปหาหมออยู่ดีค่ะ ดังนั้นค่ะ วันนี้หากคุณจะรักตัวเองมากแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่าคุณน่ะทำตามความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่ ผ่านการคิดตามที่คุณรู้สึก พูดตามที่คุณรู้สึก ทำตามที่คุณรู้สึก ไม่ว่าคุณจะรู้สึกออกมาทางใจ หรือรู้สึกออกมาทางกาย ทั้งหมดเหล่านี้ค่ะ เป็นตัวสะท้อนค่ะ ว่าคุณรักตัวเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รักตัวเอง คุณจะทำการทรยศตัวเองในทั้ง3ประเด็นนี้ เราลองมาให้คะแนนกันดูนะคะ เพื่อจะเช็คว่าคุณทรยศตัวเองอยู่ที่เบอร์ไหนกันแล้ว คิดตามที่รู้สึกหรือเปล่า เต็ม 10 ได้ 10 หรือเต็ม 10 ถูกหักไปเท่าไหร่ พูดตามที่คุณรู้สึกหรือเปล่า เต็ม 10 เหลือเท่าไหร่คะ คุณได้ทำในแบบที่คุณรู้สึกหรือเปล่า เต็ม 10 คุณได้เท่าไหร่ เอา 3 ส่วนนี้ค่ะมาบวกกันค่ะ จากเต็ม 30 คุณเหลือคะแนนกันเท่าไหร่คะ หากคุณได้คะแนน 50-50 ค่ะ แปลว่าคุณหมดเวลาไปกับการทะเลาะกับตัวคุณเองค่ะ หัวกับใจค่ะ จนไม่เหลือเวลาได้รักตัวเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณน้อยกว่าครึ่ง มันเป็นตัวสะท้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าทุกวันนี้ค่ะ คุณมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานจิตใจค่ะ และร่างกายไม่แข็งแรง สำรวจตัวเองกันให้ได้แบบนี้ เพื่อที่จะรู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่ฉันจะหยุดทรยศตัวเอง และหันมารักตัวเองจริงๆ แทนที่จะบอกว่าอยากจะรักตัวเอง มาเจอกันค่ะในหลักสูตรสร้างรักให้แกร่งด้วยใจที่แข็งแรงค่ะ หลักสูตรนี้จะทำให้การทรยศตัวเองของคุณจืดจางและห่างหายไป จนคุณสามารถทำได้ตามที่คุณรู้สึกได้ดีขึ้นค่ะ เพื่อให้มันดีกับตัวคุณเองทั้งจิตใจและร่างกายนะคะ หันมารักตัวเองกันวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณไม่รักตัวเองวันนี้ วันหน้าก็จะไม่มีใครรักคุณค่ะ